ครับ วิชา โลกดาราศาสตร์แล้วก็อวกาศนะครับเล่มที่ห้านะครับจะเริ่มต้นด้วยบทที่สิบสามนะครับเอกภพและกาแล็กซี่นะครับ เนื้อหา ลึกกว่าวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศไป อยู่นิดหน่อยนะครับแต่เนื้อหาก็เรื่องเดียวกันเลยนะครับแต่ว่ามันจะลึกเข้าไปอีกนะครับ <coughs> มีรายละเอียดแบบลึก นะครับลึกเข้าไป เดี๋ยวรอไฮไลท์แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อ่าเนื้อหานะครับ มาเข้ามาสองอัน โอเคนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับ เอกภพแล้วก็กาแล็กซี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น จุดมืดอย่างที่ครูอธิบายไปนะครับในวิชา วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ <coughs> เป็นจุดมืดที่แบบตาเรามองเห็นเป็นจุดมืดบนท้องฟ้านะครับแล้วก็เราซูมเข้าไปโดยใช้กล้องโทรทัศน์เนี่ยนะครับ ส่องเข้าไปถ่ายภาพออกมาก็จะเห็นเป็นทั้งกาแล็กซี่ต่างๆนะครับแล้วก็มีดาวฤกษ์ต่างๆนะครับเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ อาจจะมีการเรียกวัตถุฟ้านะครับก็จะมีคำศัพท์ที่แปลกๆเข้ามานะครับ วัตถุที่อยู่บนท้องฟ้าทั้งหมดเลยนะครับที่ส่องแสงสว่างนะครับทั้งที่ตาเรามองเห็นและมองไม่เห็นเนี่ยนะเขาเรียกว่าเทฟ้าเทฟ้านะครับ ตัวนี้เทฟ้า นี่ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เรายังไม่คุ้นหูกันนะครับก็คือเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกวัตถุ บนท้องฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ บางส่วนที่เราไม่สามารถสังเกตเห็นด้วยตาเปล่าเนาะนะครับอยู่บน ท้องฟ้าเนี่ยเราต้องถ่ายภาพด้วยกล้องโทรทัศน์นะครับนี่แหละนะครับฮับเบิลนะครับชื่อที่คุ้นเคยนะครับ กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลนะครับ ส่องเข้าไปแล้วก็จะได้ภาพออกมาดังภาพข้างบนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ส่องขึ้นไปในบริเวณกลุ่มดาวเตาหลอมนั่นเองนะครับกลุ่มดาวเตาหลอม <coughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นบทนำเนาะนะครับ นี่ก็ เราก็เรียนมาแล้วนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเอกภพเนี่ยนะครับเป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่มนุษย์เคยศึกษามานะครับ แล้วก็มี บริเวณ ในอดีตนะครับนี่ก็อธิบายไปแล้วนะครับในอดีตเนี่ย มนุษย์คิดว่าโลกเป็นศูนย์กลางเนาะนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะเพราะหลักฐานต่างๆโลกเราเป็นเพียงแค่ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆเท่านั้นเองนะครับที่โคจรอยู่รอบ ดาวฤกษ์ที่เรียกว่าดวงอาทิตย์นะครับ และอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั่นเอง นะครับก็มากำเนิดวิวัฒนาการของเอกภพนะครับ อันนี้ก็จะไปแบบรวดเร็วนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเรียนไปแล้วนะครับมันจะซ้ำซ้ำซ้อนเดี๋ยวไปดูบริเวณเนื้อหาที่แบบมันเจาะลึกเข้าไปดีกว่า ภาพนี้ก็เหมือน วิทยาศาสตร์ครับวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศเลยนะครับ อันนี้ก็จะ อธิบายถึงทฤษฎีบิ๊กแบงนั่นเองนะทฤษฎีบิ๊กแบง โดยตั้งหลังจากบิ๊กแบงระเบิดออกมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะมีอุณหภูมินะครับขนาดของมันนะครับอุณหภูมิคือจากสูงลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับจากอุณหภูมิร้อนลดเย็นลงเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เกิดบิ๊กแบงจนถึงปัจจุบันนะครับ ในอดีตอุณหภูมิเป็นหลายล้านล้านเคลวินนะครับปัจจุบันเหลือ สองจุดเจ็ดสาม เคลวินนะครับ แล้วก็ขนาดครับในตอนที่ ตอนที่มันระเบิดทีแรกเนี่ยนะครับ มันจะมีขนาดเล็กที่พลังงานสูงนะครับจุดเล็กๆที่มีพลังงานสะสมอยู่สูงมากจากนั้นพลังงานมันสูงเกินไปมันเก็บไว้ในพื้นที่เล็กๆไม่ได้ก็ระเบิดออกมา ระเบิดครั้งใหญ่บิ๊กแบงนะครับระเบิดออกมาดังนั้นขนาดนะครับจะมีขนาดเล็กนะครับตอน เริ่มระเบิด และปัจจุบันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สสารต่างๆนะครับก็เริ่มจากอนุภาคที่มีขนาดเล็กมากๆเลยนะครับอนุภาคมูลฐานกับปฏิอนุภาคเนาะนะครับที่ครูอธิบายไปอนุภาคมูลฐานก็จะมี นิวทริโนควาร์กแล้วก็อิเล็กตรอนนะครับพวกนี้แล้วก็จะมีปฏิอนุภาคที่ตรงกันข้ามนะครับแอนตี้ควาร์กแอนตี้นิวทริโนนิวทริโนแล้วก็โพซิตรอนนะครับก็เกิดการรวมกันนะครับระหว่างอนุภาคมูลฐานกับปฏิอนุภาค รวมกันเสร็จนะครับก็ มีการเกิดพลังงานต่างๆขึ้นนะครับแล้วก็พอรวมกันเยอะๆขึ้นก็กลายเป็นพวกควาร์กนะครับพวกควาร์กดึงดูดกันนะครับดึงดูดกันก็เกิดเป็นโปรตอนแล้วก็นิวตรอนนะโปรตอนนิวตรอนเกิดขึ้นก็จับตัวกันกลายเป็นนิวเคลียสของไฮโดรเจนแล้วก็ฮีเลียมนะครับเวลาผ่านไปอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ช้าลงนะครับอันนี้คร่าวๆเนาะอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ช้าลงก็จับกันเป็นอะตอมนะครับก็เกิดเป็นเริ่มเกิดเป็นกาแล็กซี่นะครับกาแล็กซี่เริ่มต้นแล้วก็เกิดดาวฤกษ์ รุ่นแรกนั่นเองนะครับกาแล็กซี่รุ่นแรกกับดาวฤกษ์รุ่นแรก นี่ก็จะเป็นภาพนะครับแล้วก็ ลักษณะของอนุภาคต่างๆเริ่มจากควาร์ก อนุภาคมูลฐานมาเป็นนิวเคลียส แล้วก็กลายเป็นอะตอมนะครับ ปัจจุบันกลายเป็นกาแล็กซี่นะครับ นี้ <coughs> อ่ะตรงนี้จะอธิบายไว้ละเอียดกว่าวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะครับ นี่เขาจะระบุเลยนะครับเวลา ในช่วงเวลาก่อนนะครับ ประมาณสิบ ยกกำลังลบนะครับเนี่ยลบสี่สิบสามนะครับก็คือเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยววินะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยอธิบายได้เพียงว่านะครับเอกภพประกอบไปด้วยพลาสมานะครับ พลาสมาอนุภาคที่มีพลังงานสูงนะครับอุณหภูมินี่เลยนะครับ หลายล้านล้านเคลวินนะครับ ต่อมานะครับเวลาสิบยกกำลังลบสี่สิบสามถึงลบสามสิบสองนะครับก็ยังถือว่าเป็นเวลาเสี้ยววิอยู่นะครับ เอกภพเกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับทำให้อุณหภูมิของเอกภพเนี่ยลดลงนะครับที่อุณหภูมิลดลงคือมันขยายตัวออกนะครับทีแรกมันอัดกันอยู่มันก็เลยอุณหภูมิสูงเนาะนะครับเกิดอนุภาคมูลฐานขึ้นปฏิ เกิดอนุภาคมูลฐานก็มีสามอันควาร์กอิเล็กตรอนนิวทริโนนะครับปฏิอนุภาค ก็แอนตี้ควาร์กโพซิตรอนแล้วก็แอนตี้นิวทริโนนะครับพวกนี้อ่ะต่อไปนะครับเวลา สิบกำลังลบสามสิบสองวินาทีนะครับอนุภาคและปฏิอนุภาครวมกันนะครับเรียกว่ากระบวนการประไลนะครับอันนี้ก็มีอยู่วิทยาศาสตร์โลกเนาะนะครับที่เราเรียนมากระบวนการประไลเนี่ยนะครับ พูดเคยพูดถึงมาแล้ว ก็คือกระบวนการที่อนุภาครวมกับปฏิอนุภาคนะครับเกิดการรวมกันเกิดกระบวนการประไลขึ้นนะครับ ซึ่งจะกลายเป็น โฟตอนนะครับที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ หลังจากกระบวนการประไลเสร็จนะครับมันก็เกิด พลังงานขึ้นนะครับในรูปของโฟตอนนั่นเองนะครับในรูปของโฟตอนและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆนะครับ ทีนี้ก็ อ่านะครับ หลังจากกระบวนการประไลเกิดขึ้นเนี่ย
คะ
จะมีอนุภาคนะครับจะมีอนุภาค อยู่ในเอกภพนะครับเกิดขึ้นในเอกภพ
แม่คะ
ครับ
หนูขอออกก่อนได้ไหมคะวันนี้หนูมีเรียนนะคะ
มีเรียน เรียนอะไรอ่ะ
ก็พวกเกี่ยวกับติวสถาปัตย์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับเดี๋ยวตามงานด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
เวฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่านะครับต่อนะครับ ต่อมานะครับเวลา ลดลงเรื่อยๆนะครับเออเวลา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ลดลงนะครับสิบกำลังลบหกนะครับ อุณหภูมิเหลือ ประมาณ สิบ สิบล้านล้านเคลวินนะครับก็คือสิบยกกำลังสิบสามเนี่ยนะครับเลขศูนย์สิบสามตัว ส่งผลให้ควาร์กเนี่ยนะครับรวมตัวกันกลายเป็นโปรตอนแล้วก็นิวเคลียสอันนี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะนะครับช่วงเวลาสิบยกกำลังลบหกนี่คือเกิดนิวเคลียสของโปรตอนแล้วก็ อ่าเอ่อนิวเคลียสของไฮโดรเจนแล้วก็ฮีเลียมขึ้นนะครับก็คือ ควาร์กรวมกันกลายเป็นโปรตอนแล้วก็นิวตรอนนะครับรวมกันกลายเป็นนิวเคลียสเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เวลาผ่านไปสามนาทีนะครับอันนี้ เวลาเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะอุณหภูมิลดลงนะครับเหลือสิบกำลังเก้านะครับเคลวิน โปรตอนและนิวตรอนเนี่ยนะครับรวมตัวกันกลายเป็นนิวเคลียสของธาตุฮีเลียมนะครับอันนี้คือเกิด ตรงนี้คือเกิดไฮโดรเจนขึ้นก่อนนะครับสิบกำลังลบหกคือเกิดไฮโดรเจน สามนาทีคือเกิดฮีเลียมนะครับประมาณนี้ ต่อมาเวลาประมาณ สามแสน ปีนะครับหลังเกิดบิ๊กแบงเนาะ อุณหภูมิของเอกภพก็จะเหลือประมาณ ห้าพัน เคลวินนะครับอันนี้ถึงช่วงที่อิเล็กตรอนมีพลังงานจลน์ลดลงแล้วนะครับก็คือเคลื่อนที่ช้าลง พอเคลื่อนที่ช้าลงนะครับนิวเคลียสของฮีเลียมกับไฮโดรเจนก็สามารถที่จะดึงดูด เอาอิเล็กตรอนมาโคจรอยู่รอบๆได้ก็เกิดเป็นอะตอมขึ้นเนาะนะครับเกิดเป็นอะตอมของฮีเลียมแล้วก็ไฮโดรเจนขึ้น ทำให้เอกภพเนี่ยเกิด ช่องว่างนะครับเกิดช่องว่าง แล้วก็ส่งผลให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยแผ่ออกไปสู่อวกาศได้นะครับมันก็จะเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆขึ้นก็คือเป็นช่วงที่เกิดคลื่นไมโครเวฟนั่นแหละนะครับเกิดคลื่นไมโครเวฟทำให้เราสามารถ ค้นพบอุณหภูมินะครับเกี่ยวกับไมโครเวฟพื้นหลังอวกาศนะครับ ช่วงเหลือ ห้าพัน เคลวินนะครับหรือว่า สามแสน ปี หลังจากบิ๊กแบงนะครับเกิดคลื่นไมโครเวฟขึ้น และเวลาประมาณ หนึ่งพัน ปีนะครับหลังเกิด บิ๊กแบงนะครับ หนึ่งพัน ล้านปีไม่ใช่ หนึ่งพัน ปีนะครับ หนึ่งพัน ล้านปีหลังเกิดบิ๊กแบงอุณหภูมิลดลงนะครับเหลือแค่หนึ่งร้อยเคลวินนะครับ พวกอะตอมของธาตุไฮโดรเจนฮีเลียมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เกิดการรวมตัวกันนะครับก็เริ่มเกิดเป็นดาวฤกษ์นะครับพวกมันเป็นเหมือน วัตถุดิบหลักนะครับไฮโดรเจนอะตอมของไฮโดรเจนกับฮีเลียมอ่ะไอ้มันเป็นวัตถุดิบดักอ่าหลักสำหรับการ สร้างดาวฤกษ์นะครับสำหรับการสร้างดาวฤกษ์นะครับพอมีดาวฤกษ์เกิดขึ้นนะครับมันก็จะมีอ่าเกิดเป็นกลุ่มกาแล็กซี่เกิดขึ้นนะครับเกิดเป็นกลุ่มกาแล็กซี่ดังนั้นก็เลยเกิด เนบิวลารุ่นแรกนะครับเกิดกาแล็กซี่รุ่นแรกแล้วก็ดาวฤกษ์รุ่นแรกนะครับ เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งพัน ล้านละเอ่อ หนึ่งพัน ล้านปีนะครับหลังบิ๊กแบง และก็ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันกาแล็กซี่เรานะครับมีอายุรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น แนวคิดเกี่ยวกับกำเนิดวิวัฒนาการเอกภพ ที่เรียกว่าทฤษฎีบิ๊กแบงเนี่ยนะครับพัฒนามาจากแนวคิดของนี่เลยนะครับอเล็กซานเดอร์ฟรีดแมนแล้วก็จอร์จเลอแมตนะครับ อันนี้เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทฤษฎี บิ๊กแบงนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับเกิดการ มีการวิวัฒนาการของเอกภพเกิดขึ้นนะครับมาเป็นเวลานาน ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงนะครับแน่นอนครับอันนึงเลยก็คือ ไมโครเวฟพื้นหลังเนาะนะครับที่เราเรียนกันไป แล้วก็มีการขยายตัวของเอกภพนะครับที่ ฮับเบิลนะครับฮับเบิลเขาได้ ตั้งขึ้นที่ ระยะทางนะครับระยะห่างของกาแล็กซี่นะครับ ระยะห่างของกาแล็กซี่กับความเร็วของกาแล็กซี่แปรผันตรงกันครับอันนั้นก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับ อันนี้ก็การขยายตัวเนาะอันแรกนะครับหลักฐานสำคัญก็มีอยู่สองหลักฐานนะครับ ก็คือการขยายตัวของฮับเบิลนะครับการขยายตัวของเอกภพเนี่ยนะครับ ก็คือกาแล็กซี่เคลื่อนที่ห่างออกไปยิ่งห่างออกไปความเร็วของกาแล็กซี่ก็จะเพิ่มขึ้น ไมโครเวฟพื้นหลังอวกาศอันนี้ก็ตอนประมาณ สามแสนล้านปีหลังบิ๊กแบงเนาะนะครับอุณหภูมิลดลงเหลือ ห้าพัน นั่นนะ เกิดขึ้นไมโครเวฟนี้ขึ้นนะครับเกิดขึ้นไมโครเวฟขึ้น ก็ทำให้เราสามารถหาอุณหภูมิของเอกภพหรือว่าของอวกาศได้ก็คือ สองจุดเจ็ดสาม เคลวินนั่นเอง นี่ก็เราเรียนไปหมดแล้ว กราฟนี้ก็ ที่กราฟเดียวกันเลยนะครับกราฟเดียวกันเลยกับวิทยาศาสตร์โลกเนาะ ก็เอ็ดวินฮับเบิลนะครับชื่อนี้ เป็นคนศึกษานะครับเกี่ยวกับจริงๆเขานำข้อมูลมีคนศึกษาก่อนเอ็ดวินแล้วนะครับมีคนศึกษาก่อนเอ็ดวินเดี๋ยวจะอยู่หน้าถัดไปนี่แหละนะครับเป็นนักดาราศาสตร์เช่นกัน แต่ว่าเอ็ดวินเนี่ยเขาเอาข้อมูลของ นักวิทยาศาสตร์คนก่อนหน้านั้นนะครับเป็น หลักฐานช่วยสนับสนุนทฤษฎีของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ศึกษา ระยะห่างของ กาแล็กซี่แล้วก็ความเร็วของกาแล็กซี่นะครับแล้วก็พอตกราฟออกมาก็จะได้นะครับหลักการหรือว่ากฎของฮับเบิลนั่นเองนะครับก็คือยิ่ง ยิ่งดาวเคราะห์ห่างจากตัวผู้สังเกตนะครับ ความเร็วของดาวเคราะห์ก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ ยิ่ง ระยะห่างสั้นนะครับยิ่งใกล้ตัวผู้สังเกตนะครับยิ่งกาแล็กซี่อยู่ใกล้ความเร็วของกาแล็กซี่ก็จะยิ่ง น้อยนะครับ ก็แสดงสรุปว่านะครับเขาก็สรุปว่า ปัจจุบันเนี้ยกาแล็กซี่มันกำลังขยายตัวออกนะครับมันกำลังขยายตัวออกและเมื่อมันขยายตัวไปไกลจุดศูนย์กลางที่เกิดการระเบิดครั้งใหญ่บิ๊กแบงแล้วเนี่ยนะครับ อ่ามันแรงดึงดูดนะครับจากศูนย์กลางมันก็ลดลงเรื่อยๆมันก็เลยเคลื่อนที่ออกไปเร็วยิ่งขึ้นนะครับเร็วขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแรงดึงดูดมันลดลงเรื่อยๆนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ขยายตัวออกก็เลยเพิ่มขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้ นะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้มีหน้าเดียวพอดีนะครับนี่ครับคนนี้ครับ เวสโตสลิฟเฟอร์คนนี้นะครับเป็นนักดาราศาสตร์เช่นกันเนาะนะครับ คนนี้แหละนะครับเป็นคนที่ทำ ศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของกาแล็กซี่นะครับก่อนหน้าฮับเบิลนะครับ การเคลื่อนตัวของกาแล็กซี่สังเกตนะครับแล้วก็ ต่อมาเนี่ยเอ็ดวินฮับเบิลนะครับได้ใช้ ข้อมูลหลักฐานต่างๆของเวสโตสลิฟเฟอร์นะครับ เป็น ข้อมูลสนับสนุนเกี่ยวกับทฤษฎีของเขานะครับเกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่ต่างๆของเขา อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี่นะครับ วิสโตสลิฟเฟอร์ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะลึกขึ้นมาหน่อยนะครับลึกขึ้นมากว่าวิทยาศาสตร์โลกแล้วก็อวกาศอันนี้เขา อธิบายถึง เขาสังเกตยังไงนะครับ เขาสังเกตจากภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยยังไงนะครับถึงรู้ว่ามันเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่นะครับ เวลาส่องเข้าไปดูนะครับด้วยกล้องโทรทัศน์แล้วเนี่ยนะครับแล้วรู้ได้ไงว่ากาแล็กซี่แต่ละ แต่ละแห่งนะครับเคลื่อนที่เร็วขนาดไหนอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะการสังเกตแล้วก็คำนวณของเขานะครับแต่หลักการคำนวณแบบเชิงลึกนี่อันนี้ครูก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ สิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องก็จะมีสเปกตรัมมืดนะครับ ของธาตุนะครับสเปกสเปกตรัมมืดของธาตุแคลเซียมก็คือมันเป็นสีที่ เป็นสีที่ส่องออกมานะครับแล้วให้สเปกตรัมเดียวกับธาตุแคลเซียมสเปกตรัมก็คือแถบของสีนะครับมีความยาวคลื่นมีความถี่อะไรพวกนี้เท่ากันนะครับเขาก็เลยเรียกว่าสเปกตรัมเดียวกันซึ่งมันตรงกับธาตุแคลเซียมนะครับเขาก็เลยเรียกว่าธาตุแคลเซียม อาจจะเห็นมันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้เนาะนะครับมันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้จะเห็นว่าลูกศรที่เขาขีดมาเนี่ยมันจะมาหยุดที่ช่องว่างตรงนี้เสมอ ลูกศรที่เขาขีดมาเนี่ยยิ่งยาวแสดงว่าความเร็วยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ลูกศรสั้นเนาะ ความเร็วก็อยู่ที่ ห้าพัน กิโลเมตรต่อวินาที อันนี้ ลูกศรเนี่ยยาวขึ้นก็คือหางมันเริ่มสั้นลงนะครับ ขนาดที่ ขนาดเขาเรียกว่าอะไร ขนาดที่ส่องเห็นเนี่ย นะครับมันมีลักษณะจางลงนะครับแสดงว่ามันอยู่ไกลนั่นเองอยู่ใกล้เราก็จะเห็นเป็นเส้นทึบๆนะครับความเร็วมันก็จะช้าอยู่ไกลออกไปมันก็จะเริ่มมีขนาดเล็กลงจางๆลงนะครับถ้ามันอยู่ไกลเหมือนเรามองวัตถุที่อยู่ไกลๆมันก็จะมีขนาดเล็กนะครับ ขนาดมันจะเล็กลงนะครับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันอยู่ไกลตัวผู้สังเกตนั่นเองนะครับความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้เล็กนิดเดียวเองนะครับสังเกตได้เล็กนิดเดียวแสดงว่าอยู่ไกลสุดนะครับ อยู่ไกลสุด อยู่ไกลสุดแน่นอนครับความเร็วก็เลยสูงสุดนั่นเองนะครับอันนี้อยู่ใกล้ที่สุด อันนี้อยู่ใกล้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือการการส่องดูแล้วก็คำนวณของเขา ใช้หลักการประมาณนี้ สเปกตรัม สเปกตรัมมืดนะครับการดูสเปกตรัมมืดนะครับ มีการเลื่อนตำแหน่งของความยาวคลื่นนะครับมากขึ้นเรียกว่าการ เลื่อนทางแดงนะครับอะไรพวกนี้นี่ก็เป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้เกี่ยวกับ การศึกษาเกี่ยวกับการขยายตัวของเอกภพ ของกาแล็กซี่ต่างๆไมโครเวฟพื้นหลังนะครับอันนี้ก็ ไม่มี ไม่ไม่มีข้อมูลเชิงลึกอะไรมากนะครับส่วนมากครูก็อธิบายไปแล้วนะครับจะมีเชิงลึกเข้าไปหน่อยก็คือ อธิบายเกี่ยวกับ เขาเอาข้อมูลจากด้านไหนบ้างนะครับมาสนับสนุนนั่นเองนะครับก็คือมีการติดต่อไปหาใครบ้างนะครับ เมื่อค้นพบนะครับโดยบังเอิญค้นพบไมโครเวฟโดยบังเอิญแล้วเขาไป ขอข้อมูลสนับสนุนจากหน่วยงานใดบ้างเดี๋ยวจะอยู่หน้าถัดไป นี่ก็พูดถึง ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปเลย เดี๋ยวไมไมโครเวฟพื้นหลังเนี่ยน่าจะเอาไว้ต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะครับไว้ต่อพรุ่งนี้ ไมโครเวฟพื้นหลังหน้าหน้า หน้ามันน่าจะสลับกันไมโครเวฟพื้นหลัง เพราะว่าอันนี้เนื้อหามันยังอยู่ของ ฮับเบิลอยู่เลยนะครับฮับเบิลอยู่เลย สูตรเนี่ยนะครับที่ครูให้ดูเมื่อวาน สูตรเดียวกันนะครับ เอช ศูนย์ เท่ากับค่าคงตัวของฮับเบิลนะครับเจ็ดสิบสามบวกลบสองนะครับ V คือความเร็ว D คือระยะห่างนะครับนี่คือสูตรของฮับเบิลเนาะ อันนี้ก็อธิบายถึงค่าคงตัวของฮับเบิล ต่างๆนะครับ ค่าคงตัวของฮับเบิลเอามาจากไหนเมื่อกราฟเมื่อกี้นะครับเอามาจากกราฟเมื่อกี้นั่นแหละโดยหาความชันของกราฟนะครับหาความชันของกราฟก็คือ จุด เดี๋ยวอธิบายเกี่ยวกับการหาความชันนิดนึงนะเนี่ยเนี่ยกราฟตรงนี้นะครับกราฟตรงนี้ วิธีการหาความชันของกราฟนะครับวิธีการหาความชันของกราฟ เราจุดไว้สองจุด นะครับ อย่างเช่นจุดไว้จาก พันสอง กับพันหนึ่งพันแบบนี้นะครับเราก็ลากไปตัดที่กราฟ ลากไปตัดที่กราฟ แล้วก็ลากมาตัดที่แกน x มันอาจจะไม่ตรงนะ แกน x นะครับ นี้สมมุติว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วกันเนาะตรงเนี้ย หนึ่งจุดเก้า นะครับ เส้นตรงนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า อันนี้นี่ สองจุดห้า นี้ประมาณ สองจุดสี่ ครับ โอเคนะครับอันนี้นี่ตัวเลขชัดเจนอยู่แล้วนะครับให้เอาแกน y นะครับ y มากเนี่ยนะครับ ลบ y น้อย หารด้วยแกน x นะครับ x ก็มากลบน้อยเช่นกัน ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ลบ หนึ่งพัน หารด้วย สองจุดสี่ ลบ หนึ่งจุดเก้า อะไรประมาณนี้ ครับอันนี้คือวิธีการหานะครับวิธีการหาความชันนะครับ เอาแกน y ตั้งหารด้วยแกน x นะครับโดย เราต้องตั้งค่าสองค่าจุดสองจุดนะครับจุดสองจุดไว้นะครับเพื่อที่จะลดการคลาดเคลื่อนนั่นเองนะลดการคลาดเคลื่อนของค่าความชัน ประมาณนี้นะครับ อ่ะเนื้อหาหมดแล้วนะครับ เนื้อหาหมดแล้ว วันนี้ ตรงหน่วยอันนี้หน่วยทางดาราศาสตร์หนึ่งหน่วยดาราศาสตร์นี้ก็รู้ไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับ เรียนไปสักพักนะครับมันจะมีคำว่าหน่วยดาราศาสตร์นะครับระยะทางหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์เนี่ยนะครับแสดงว่าระยะทางมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับประมาณนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านห้าแสนนะครับกิโลเมตร อันนี้คือหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์ ปีแสง อันนี้คือเป็นระยะทางทั้งหมดเลยนะนะครับหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์ก็เป็นระยะทางปีแสงก็เป็นระยะทางนะครับไม่ใช่เวลานะครับเราจะเห็นคำว่าปีนะครับบางคนเนี่ยปีแสงนี่มันคือระยะเวลาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันคือระยะทางนะครับระยะห่าง ที่เอาไว้ใช้วัดระหว่างดวงดาวนะครับในอวกาศ พาเซกนี่รู้ไปแล้วนะครับเมื่อวานพาเซก ปีแสงก็จะเป็น ระยะทางนะครับ ระยะทางที่แสงเนี่ยใช้เวลาเดินทางหนึ่งปีนะครับ แสงที่มีความเร็วสามคูณสิบ กำลังแปดนะครับ ใช้เวลาหนึ่งปีนะครับเขาเดินทางได้เท่าไหร่ครับจะประมาณนี้นะครับ แสงใช้เวลาเดินทางในการใช้เวลาเดินทางหนึ่งปี ก็ประมาณ เก้าจุดสี่หก นะครับคูณสิบยกกำลังสิบสองกิโลเมตร นะครับอันนี้พาเซกไปแล้ว อธิบายไปแล้ว ประมาณนี้ สามจุดสองหก ปีแสงอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเนื้อหาวันนี้ เนื้อหามันก็จะซ้ำๆหน่อยนะครับ เป็นสองวิชาที่ ซ้ำกันช่วงแรกๆนะครับวิทวิทยาศาสตร์โลกอ่ะมันเป็นเหมือนสรุปโลกดาราศาสตร์ตั้งแต่ม สี่ จนถึงม หก เทอมหนึ่งนะครับ